เอามาดูตอนที่เจ็ดกันจ้ะ พระพุทธเจ้าทั้งสามประเภทนั้น จะต้องใช้ระยะเวลาในการสร้างบารมีที่ยาวนานมาก อย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่ายี่สิบอสงไขย กับแสนมหากัป จนกระทั่งในพระชาติสุดท้ายของพระองค์จึงได้รับพระนามว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือต้องมีบารมีเต็มเปี่ยม มันถึงจะ เป็นผู้นำในการหลุดพ้นจากภพนี้ไปได้ แต่นั้นเนี่ยการ พระกว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย แต่เดิมท่านก็เป็นพุทธชนธรรมดาเหมือนอย่างพวกเรา แต่ความคิดนั้นไม่เหมือนกัน ความคิดของท่านเนี่ย ใหญ่กว่ายิ่งใหญ่ ทั่วๆไปคิดแค่ ยิ่งใหญ่ที่นี่ใหญ่ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆใหญ่กว่ายิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเลย ท่านก็เป็นมาสารพัดไปหมดแล้ว ทีนี้มันก็มีสิ่งที่น่าศึกษาอีกที่ว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เนี่ย จะไม่เสด็จอุบัติในภพภูมิอื่นๆหรือในทวีปอื่นๆในทวีปอื่นๆในที่นี้หมายถึงทวีปที่อยู่รอบเขาพระสุเมรุ ที่มีชมพูทวีปอุตรวรุทวีปปุพพวิเทหทวีปอปรโคยานทวีป อยู่ทั้งสี่ทิศ แต่พระองค์จะเสด็จอุบัติที่ชมพูทวีปเท่านั้น คือโลกที่เราอยู่นี่แหละ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นบนโลกนี้คราวใด ต้องจำนะจ๊ะ ในการนั้น ท่านเรียกว่า อสุญญกัปออ่างสอเสือสระอุยอหญิงกอไก่ไม้กาศปอปา ย่อมเรียกว่าอสุญญกัป แปลว่า มหากัปที่ไม่ว่างเปล่าจากมรรคผลนิพพาน มหากัปที่ไม่ว่างเปล่าจากมรรคผลนิพพาน อสุญญกัปคือ
มหากากัปที่ไม่ว่างเปล่าจากมรรคผลนิพพาน
ในหนึ่งมหากัปมีระยะเวลาที่ยาวนานมาก แต่ก็ ไม่แน่ว่าจะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลกนี้ทุกมหากัปเสมอไป
ครับ
บางมหากัปก็ไม่มีพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้น การที่บุคคลเนี่ยอันเนี้ยน่าศึกษา ผู้ทรงคุณวิเศษเป็นนิยตะโพธิสัตว์
ครับ
จะเสด็จมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เป็นเรื่องยากมาก
ครับ
ยากมากทีเดียว แต่เมื่อนิยตะโพธิสัตว์ ได้เสด็จมาอุบัติขึ้นบนโลกนี้ เพื่อตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในมหากัปใด มหากัปนั้นย่อมไม่ว่างเปล่า จากคุณวิเศษอันยิ่งใหญ่คือมรรคผลนิพพาน
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาศึกษาแล้วก็ต้องจำกันนะลูกนะต้องจำนะ ว่ามหากัปจำแนกออกเป็นสองประเภท คือหนึ่ง สุญญกัป สอเสือสลุยอหญิงกอไก่เหมือนกับปอปา สองอสุญญกัป เอาออ่างมาเติมข้างหน้า สุญญกัป สองอสุญญกัปแต่ว่าพร้อมกันไหมจ๊ะ
สุญญกัป อาสุญญกัป
ถามอีกทีมหากัปจำแนกออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆคือหนึ่ง
สุญญกัปสองอาสุญญกัป
อ่า มหากัปคือการเกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมสลายของโลกจำได้ไหมจ๊ะ
จำได้
อ่าแบ่งออกเป็นสุญญกัปกับอสุญญกัป สับสนไหม
ไม่ครับ
ง่วงป่ะจ๊ะ
ไม่ง่วงครับ
ถ้าง่วงนี่นะให้หกสูงแล้วเอาเอาขาชี้ฟ้า หืม
ครับ
แล้วเลือดลงมาหล่อเลี้ยงดวงตา
ครับ
ไอ้เรามาศึกษาสุญญกัป
ครับ
หมายถึงต้องจำนะ
ครับ
มหากัปที่ว่างเปล่าจากมรรคผลนิพพาน คือไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จอุบัติขึ้นในโลกแม้เพียงพระองค์เดียว
ครับ
ไม่มีเลย เรียกว่าสุญญกัป
สุญญกัป
ได้กลับทั้งใครมาเกิดก็โอ้
โอ้
ถือว่า บุญน้อยเหลือเกิน
อืม
เพราะนั้นคนมีบุญมากมาเกิดอยู่ใน
ครับ
กัปที่มีพระเจ้าอย่างพวกเรานี้
ครับ
ในสุญญกัปนั้นนอกจากจะไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วยังไม่มีพระปัจเจกพุทธเจ้า
โอ้
หรือพระเจ้าจักรพรรดิมาบังเกิดขึ้น
โอ้ ครับ
ไม่มีตั้งสามอย่างทีเดียว
โอ้
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่มีพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ไม่มี
ครับ
พระเจ้าจักรพรรดิก็ไม่มี
โอ้
นี่ต้องจำนะจ๊ะ
ครับ
ย่อมว่างเปล่าจากบุคคลผู้ทรงคุณวิเศษ และก็ไม่มีมรรคผลนิพพานปรากฏเกิดขึ้น
ครับ
นั่นคือสุญญกัป ทีนี้เรามาดูอสุญญกัปอสุญญกัป หมายถึงมหากัปที่ไม่ว่างเปล่าจากมรรคผลนิพพาน คือมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลก ถึงแม้มีเพียงหนึ่งพระองค์ แม้มีเพียงหนึ่งพระองค์ ในมหากัปนั้นก็ถือว่าเป็นอสุญญกัป จำได้ไหมจ๊ะ
จำได้ครับ
แม้มีเพียงหนึ่งพระองค์เรียกว่า
อสุญญกัป
จะอสุญญกัป ในอสุญญกัปนี้ยังมีชื่อเรียก ตามจำนวนพระเจ้าที่เสด็จอุบัติขึ้นอีกห้าประเภท
อ่า
เห็นไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องราวของพุทธประวัติเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กๆมาเรื่องที่เราจะไปให้
ครับ
ใคร ที่ไม่รู้เรื่องมาทำหนังเนี่ย
ครับ
หรือมาออกทีวีไม่ถูก
ครับ
ยังไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลยเลย นี่เราต้องศึกษากันซะ
ครับ
แต่ว่าพุทธบริษัทเนี่ย มักจะวางอุเบกขา
ครับ
ไม่เคยเอาอุเบกขาวางหรอก
ครับ
ฟังก็เฉยๆไม่ได้รู้ร้อนรู้หนาวเพราะตัวก็ไม่ได้ศึกษาเหมือนกันตัวก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ ครับ
มีกี่ประเภทจ๊ะในอสุญญกัปจำนวนพุทธเจ้า
ห้าประเภทครับ
ห้าประเภทนะเห็นไหมมาอีกแล้ว
ครับ
เห็นไหม หนึ่ง สาระกับสอเสือสะอารอเรือกอไก่ไม้กาบปอปา
ครับ
สาระกัป หมายถึงมหากัปที่มีแก่นสาร เป็นมหากัปที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นหนึ่งพระองค์ท่านหนึ่งพระองค์เรียกว่า
สารกัป
สาระกัป สอง มันดกัปมอม้าไม้กาดนอนเนนทอพุอาทอนามนโท กอไก่ไม้กาดปอปา มันดกัป หมายถึงมหากัปที่มีความผ่องใส เป็นมหากัปที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นสองพระองค์ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถามนะ
ครับ
พรุ่งนี้จะควิส
ครับ
สามวรกัปวอแหวนรอเรือกอไก่ไม้กาบปอปา สามวรกัปหมายถึงมหากัปที่ประเสริฐ
ครับ
วรแปลว่าประเสริฐ
ครับ
เป็นมหากัปที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นสามพระองค์ สี่
ครับ
สาระมันดกัป สอเสือสะอารอเรือ มอม้าแมงกาดนอนเนน ทอนามนโทกอไก่แมงกาดปอปา
ครับ
นี่ใครไปอยู่เมืองนอกมานานบางทีเขียน นึกไม่ออก
ครับ
ครูไม่ใหญ่นานๆอ่านทีนึกก็ทอผู้เฒ่า
ครับ
แต่เป็นทอนางบุญโท
ครับ
หมายถึงมหากัปที่ประเสริฐกว่า และก็มีแก่นสารมากกว่ากัปกันก่อน เพราะว่ามีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นสี่พระองค์ สี่พระองค์เรียกว่า
สารมันตกรรม
จากสารมณกัป ห้า ภัทรกัป พอสำเภาแมงกาทอทหารรอเรือกอไก่แมงกาดปอปา ภัทรกัป หมายถึงมหากัปที่เจริญที่สุดและเกิดขึ้นได้ยากที่สุด เป็นมหากัปที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นห้าพระองค์
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนมากที่สุด และก็จะไม่มีมากกว่าห้าพระองค์
โอ้
หกเจ็ดแปดไม่มี
เออ
สูงสุดคือห้าจึงเรียกว่าภัทรกัป
ภัทรกัป
มีห้าพระองค์เรียกว่า
ภัทรกัปครับ
เห็นไหม เราเรียน ดี โอ ยู กันได้สบายเลย
ครับ
ไม่จำกัดวุฒิ
ครับ
แต่ว่าต้องมีความรู้เรื่อง ดี โอ ยู
ครับ
ห้ามตก นี่จะต้องได้ให้หมดเลยนี่เห็นไหม
ครับ
ในมหากัปปัจจุบันที่เราอยู่นี้เป็นภัทรกัป
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นมหากัปที่เจริญที่สุด เพราะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติมากขึ้นถึงห้าพระองค์ รู้ตัวหรือเปล่าว่ามีบุญ อาจจะไม่เปิดหรอก
ครับ
มีบุญนะจ๊ะ
ครับ
มาเกิดในกัปที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นถึงห้าพระองค์
โอ้
คือ หลุดจากองค์นี้มาเจออีกองค์หลุดองค์นี้เจออีกองค์หลุด ถึงห้าพระองค์
ครับ
หรือ ได้สร้างบุญองค์นี้สร้างอีกองค์อีกองค์อีกองค์แล้วก็อีกองค์
เออ
ห้าครั้ง แล้วไม่ใช่ว่าท่านเกิดเป็นว่าเล่นทีหนึ่งพันองค์ไม่ใช่
ครับ
นะจ๊ะ
ครับ
จึงบอกว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยบังเกิดขึ้นยาก
ครับ
การที่จะแสดงเรื่องราวนั้นเนี่ยไม่ใช่ง่ายเลยครูไม่ใหญ่นี่ยัง มีดวงปัญญาน้อยครับยังไม่อาจที่จะไป วัด หรือไปอธิบายอะไรต่างๆให้ได้ลึกซึ้ง
ครับ
เหมือนหางกระต่ายไปจุ่มความลึกของมหาสมุทรเนี่ย
โอ้โห
จะว่าลึกแค่นี้มันไม่ได้ อ่ามันก็จิตเดียว
ครับ
นี่ต้องให้รู้นะว่าเราอยู่ในยุคของผู้มีบุญชื่อยุค
ภัทรกัปครับ
เก่งยังเลย ลูกใครว่าเนี่ย
ลูกพระราชครับ
พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ได้แก่ นี่มีชื่อของท่านละในยุคนี้นะวัฏลกัปนี้นะ
ครับ
องค์ที่หนึ่ง พระกกุสันทพุทธเจ้า พระกอไก่ สองตัวสระอุ สอเสือไม่กาดนอนหนูทอทงพุทธเจ้า
ครับ
พระกกุสันทพุทธเจ้า องค์ที่หนึ่งชื่อ
พระกากุสันทพุทธเจ้าครับ
กะกุนะไม่ใช่กุกัก กะกุ
ครับครับ
สองพระโกนาคมนะพุทธเจ้า สระโอกอไก่ นอหนูสระอาคอควายมอม้านอหนูแล้วก็พุทธเจ้า
ครับ
พระโกนาคมนะพุทธเจ้า องค์ที่สองชื่อ
พระโกนาคมนะพุทธเจ้าครับ
เก่งจังเลย สามพระกัสสปะพุทธเจ้า พระกัสสปะกอไก่แมงกาสอเสือสองตัวปอปา พระกัสสปะพุทธเจ้า องค์ที่สามชื่อ
พระกัสสปะพุทธเจ้าครับ
องค์ที่สี่พระสมณโคดมพุทธเจ้า องค์ที่ห้าในอนาคตชื่อ พระศรีอริยเมตไตรยพุทธเจ้า พระศรีสอคอรอเรือสระอีออ่างรอเรือสระอียอยักษ์สเลมอมาตอเต่าสระไอตอเต่ารอเรือยอยักษ์ พระศรีอริยเมตไตรยพุทธเจ้า ที่ต้องบอกงี้เพราะว่ามีนักเรียนต่างประเทศ
ครับ
จะจดตาม
ครับ
ปัจจุบันนี้ เรากำลังอยู่ในยุคของพระสมณโคดมพุทธเจ้า
ครับ
ซึ่งเป็นพระองค์ที่สี่ในพระตลกัปนี้
ครับ
แล้วก็ในยุคหน้าจะเป็นสมัยของพระศรีอริยเมตไตรยพุทธเจ้า
ครับ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจักเสด็จอุบัติขึ้นครั้งละหนึ่งพระองค์
ครับ
ไม่ได้เกิดทีมาเป็น หมู่
ครับ
น่าศึกษานะ
ครับ
มีข้ออุปมาเยอะแต่ครูไม่ใหญ่ไม่เห็นด้วย พอมาเกิดทีเดียวเยอะๆแล้วจะทำให้ โลกทานไม่อยู่พระพระคุณท่านใหญ่พังไปเลย
เออ
คนดีๆมาเกิดมันจะไปพังได้ไงมีแต่จะจะซุปเปอร์เจริญ
ครับ
หรือบางอุปมาบอกเหมือนเรือ ลำหนึ่งนั่งได้คนเดียวถ้ามานั่งสองลำเรือจมเออ ไอ้นั่นพวกมีบาป
ครับ
พวกหนักน้ำ
ครับ
หนักนาทีหนักวารีเหมือนหนักแผ่นดินอย่างนั้นแหละ
ครับ ครับ
มีแต่ยิ่งนั่งเรือยิ่งลอยเข้าไป
ครับ
เพราะนั้นอุปมานั้นครูไม่ใหญ่ไม่เห็นด้วย
ครับ
นี่เป็นทัศนะของครูไม่ใหญ่ เมื่อพระองค์เสด็จอุบัติขึ้นมา ยอม ยังสรรพสัตว์ให้พ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร ดังนั้น พญามารจึงพยายามกีดกันไม่ให้เสด็จอุบัติขึ้นมาพร้อมกันหลายองค์
อ๋อ ครับ
ก็คิดดูองค์หนึ่งสอนคืนองค์หนึ่งสอนกลางวันนี่ เพราะว่ากายมนุษย์ก็ยังมีข้อจำกัดต้องพักผ่อน
ครับ
โอ้โหโปรดกันสะบั้นหันแหลกกันไปเลย
โอ้ ครับ
นี่นะ
ครับ
นี่บางข้ออุปมาบอกว่าถ้ามาตรัสรู้สองพระองค์เดี๋ยวบริษัททั้งสี่จะทะเลาะกัน
อ่า
ว่าพระผู้มีพระเจ้าของพระองค์นี้เก่งกว่าอีกองค์
อ่า
ไอ้นั่นมนุษย์มีกิเลสคิด
ครับ
แต่ในยุคที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบังเกิดขึ้นพร้อมกันสององค์แสดงผู้มีบุญก็มาเกิด
ครับ
พวกนี้เขามีความคิดสอนตัวเองได้
ครับ
เขาจะไม่คิด เอาอาจารย์ตัวไปข่มอาจารย์ไม่มี
ครับ
มีแต่จะชื่นชม แล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ท่านก็จะ สอน
ครับ
ว่าพระผู้มีพระภาคพระตถาคตแต่ละพระองค์นั้นเสมอกัน
ครับ
ทั้งคุณธรรมและคุณวิเศษจะต่างกันที่ระยะเวลาที่สร้างบารมีเท่านั้น
ครับ
แต่คุณธรรมคุณวิเศษเสมอกัน ท่านจะพูดยกย่องซึ่งกันและกัน พระคุณของพระตถาคตแต่ละพระองค์เนี่ยแม้แต่พระตถาคตผู้มีดวงปัญญามากมีสัพพัญญุตญาณก็ยังไม่อาจจะกล่าวแต่ครบถ้วน
ครับ
นี่ท่านก็ยกย่องกันมาตั้งนานแล้วอย่างนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นจะมาคิดเองว่าถ้ามาเกิดพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเถียงกันทะเลาะกัน
เออ
ไอ้นั่นมันมนุษย์มีกิเลส
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดใหม่
ครับ
คิดผิดคิดใหม่
ครับ
คิดใหม่อย่าให้มันผิด
ครับ
เพราะฉะนั้นคิดให้มันถูกซะ
ครับ
อุปมาดังมหานาวาเมื่อบังเกิดขึ้น ย่อมนำสรรพสัตว์ให้พ้นจากห้วงน้ำและปลาร้าย เมื่อมีมากลำก็ยิ่งนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากทุกข์ได้มากยิ่งขึ้น
ครับ
เรียกว่าถ้ามากันเยอะแล้วก็ขนไปหมดโลกเลย
ครับ
จักรวาลต่างๆขนกันไปให้หมด เห็นไหมล่ะจึงจำเป็นจะต้องมีลักษณะมหาบุรุษเยอะๆพร้อมๆกัน
ครับ
เนี่ยจึงจำเป็นต้องสั่งสมลักษณะมหาบุรุษ
ครับ
เล็กๆในการเอาใจไปผูกพันไว้ กับบุญที่มาหล่อลักษณะมหาบุรุษ สามแสนองค์นี่แหละที่จะถึงนี่
ครับ
เราจะต้องเยอะๆน้อยๆไม่ได้
ครับ
เข้าใจป่ะเห็นนั่งอ้าปากปลอเนี่ย
เข้าใจ
ฮะ
ครับเข้าไปอยู่ในใจ
ทำหน้าตาเป็นนาโอมิกับหนูแป้งไปได้ ดังนั้นพยาบาลจึงพยายามกีดกัน
ครับ
ทำให้พระเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นทีละพระองค์
อืม
คือพอถึงยุคนี้ บารมีอีกองค์ก็ต้องไปคอยอีกยุค
โอ้
สร้างบารมีกว่าจะไปถึง
ครับ
จึงได้บรรจุตำแหน่งเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาลงล็อกตรงนี้
ครับ
มันก็จะทยอยไปอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องของพระองค์นั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ลึกซึ้ง เป็นสิ่งที่เราจะมาใช้ ดวงปัญญาของเราเนี่ย ไปไปเทียบกับพระองค์มันไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นพระคุณของท่านมีไม่มีประมาณ